แปดครับ เหมือนเดิมเลย random ทั้งสองอย่างนะ ถ้าออกอันนี้จะเป็น สามหมื่นหนึ่ง by the way ถ้าอันนี้ไม่ออกก็จะกลายเป็นสามหมื่นสอง เบรกแปดใครอยู่ในเบรกบ้างใช่ไหม นี่จ้ะ พี่อาคม แฟนฉันนัทพงศ์อภิรมย์พี่ตีพีรพิษ เกรตินัทนัทพี่เกรียง พี่หนาม พี่อาคมไพบูลย์แบงค์ที แฟนฉันทิติแวนนัทพงศ์กิรติ อภิรมย์พี่หนำพีรพิษ พี่เกียง พี่ตีทิติแวน แล้วก็แบงค์ทีครับ อันนั้นคือรายชื่อท่านทั้งหลาย ยังคงงงว่าทำไม กล้องถึงทำยังไงก็ไม่ยอมโฟกัสว่าวันนี้ เอาจริง น่าจะเพราะแสง เพราะว่าวันนี้ข้างนอกยังสว่างอยู่ป่ะ ไม่รู้เกี่ยวไหม anyway record อยู่แล้ว อ่านรายชื่อแล้ว ชื่อท่านทั้งหลายจะอยู่ ตรง นี้ครับ ขออนุญาตหาก่อน นี่เดี๋ยวนะ นี่ครับ พี่อาคมอยู่บนสุด ไล่ลงมาล่างสุด ที่แบงค์ที โอเค dice roll จ้ะ roll หกบวกสามเป็น รู้สึกได้หนึ่งวันทั้งวันหกบวกสามเป็นเก้าเดี๋ยวก็รู้เก้าทีครับ เก้าทีจาก list นี้ เก้าทีจาก list นี้ เก้าที go หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก หกไม่ไปหกไปไหมไปเจ็ดไปแปดไป เราต้อง เก้าหกบวกสามเป็นเก้าแล้วก็ เก้าครับ พี่หนามอยู่หนึ่งสองเลยอภิรม อยู่ล่างครับอ่ะแปะไว้ตรงนี้ให้ก่อนครับ พี่หนามอยู่หนึ่งสองครับ เรากี่ทีนะเก้าทีที่ list นี้ครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดอันนี้แปดนะฮะ เราต้องเก้าหกสองเก้าเก้าครับ รีเซ่อยู่บนสุดล่างสุดเป็นบาซิติชครับมา เดี๋ยวอ่านให้ว่าใครได้อะไร ขอรับปิดตรงนี้ให้ด้วยครับ พี่หนามรีเซ่ไนโอนิวาตารุเอนโดพี่หนามคีแกน คอวิสโตฟานันโดตอเรสทัตพงศ์เคนนี่ดอกลิชลาฟี่โรมันฮอลพิรพิษกลาเวนเบเทียโกโอเว่นเทรนโคน พี่เกรียง คอนซ่า มิซิโบเคิร์นอลิสันนัทนัทมาเน่เฮนโด เทอร์นานทิติวาน ติดกันเหมือนกันรัช มาบายาโฮบิเกอร์ เจอราร์ด โคนาเต้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาโนอภิรมพอลอินส์มัชราโน เมลิซาลอรีพีรพิษ คูมาส แดน โรโบ แบงค์ ดาวินนูเนส แมคคาลิสเตอร์ มุเซลาสกี้ พี่เกรียง ชาวิลอนโซ ยังนากาโนะ พี่ตีกักโป กาเซียโมซาลา แฟนฉัน เอเลียต เฮมิลเฮสกี หลุยดีอาร์ส วิอาคม โจต้า ซิมิกาส ลูคเชมเบอร์ส กิรติ ซาโบสไล ฮามาน ลักกี้ แฟนฉัน สมิเซอร์ แบรดลีย์ จอห์นบาร์นส์ พี่ตี ซูเนส เคอร์ติส โจน แวนเดอร์แซนเดน เกรติ เดอร์เคาเซอร์ฮอลแลนด์ โจโกเมส นัทพงศ์ ฟาวเลอร์ คิว ลอเรนเซน แบงค์ที อองโช มาติฟ ฟิการัวพี่อาคม บี วี ดี เบนโดก เจมส์แมคคอนเนล ไพบูลย์ การเกอร์ บ๊อบบี้คลาร์ก เจอร์เกนคล็อป อภิรม บาเซติส แกลลอน ฟา เฮ เฟเฮ ฟาเฮ วันวันออกเฮ้อะ ถ้าเบรกนี้ไม่ออกก็จะเป็นสามหมื่นสอง ถ้าเบรกนี้ไม่ออกนะ ก็จะกลายเป็นสามหมื่นสองนะครับ ถ้าเบรกนี้วันวันไม่ออกนะ บี ซี ก็จะกลายเป็น สามสองทำไมมันขึ้นเร็วจัง บี ซี เนี่ย มันขึ้นเร็วไปหน่อยไหม ลองเปลี่ยนเป็นเหลือแบบห้าร้อยไหม ย้ำย้ำย้ำทุกคนจ้า release day break จ้า ดอนรัสสี่ทุ่มวันนี้ list ครับ แล้วก็เบรกได้สี่ทุ่ม วันที่ออกครับ ซึ่งก็คือวันพุธครับ ของ จะพูดถึงชัวร์ก็ถึงไทยเนี่ยชัวร์นี่ไม่ถึงไทยเนี่ยพรุ่งนี้แล้วครับ อยู่ที่ว่าเคลียร์เจ้าหน้าที่นะแต่มีเวลาห้าวันในการเคลียร์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ส่วนไฟเนสถึงแล้วครับ แค่ไม่มี checklist จะทำไม่ได้ จะเบรกทั้งคู่วันพุธครับ ลิเวอร์พูลมิกเซอร์ได้อีกประมาณสองทีครับ เจมี่คาร์เกอร์แล้วก็ เซอร์เคนนี่ดอกลิชที่เคยได้ลายเซ็นให้พี่หนำแต่นี้ เป็นแค่ insert ธรรมดา ไม่มีลายเซ็น เพราะฉะนั้นวันพุธ ลิเวอร์พูล หนึ่งอันชัวร์ๆ maybe สองอันสุดท้าย Finest Release Day Break Don Last Release Day Break ขอรับ ลายเซ็น base ของ ลูสคูมาส ถ้าสองกล่องนี้ออกไม่ดีแปลว่าของที่เหลืออยู่น่าจะต้องมีของดีบ้างไหม เกี่ยวไหม ลูสคูมาสโบแมน คูมาสคือ ไม่เคยจำได้นะว่าใครถืออะไร พีรพิษ ปะ ลูสคูมาใช่ พีรพิษได้ลูสคูมาส อาร์ ซี ก็ต้องเป็นเบนโดกนะสิ ขาวเดียวที่เป็น อาร์ ซี is เบนโดก รันมาหนึ่งเซน รันยังไม่มา ถูกต้องไหม ถูกต้องครับ โชโกเมส คอนซ่า ครับ เก้าสิบเก้า ซาโบสไลแล้วก็ โรมันฮอก โซฟี่ โรมันฮอก ครับ เก้าสิบเก้า สี่เหรอ สี่ครับ เก้าสิบเก้า รันแรกของกล่องออกเป็นทับเก้าสิบเก้าไปแล้ว ชาวิอลอนโซ เมื่อวานก็เกือบตายแต่กลับมาได้ ชาวิอลอนโซเนี่ย เบน โด ยี่สิบทับเจ็ดสิบห้า อุ้ยแป๊บนึงนะ ทุกคนข้าพเจ้านึกอะไรได้วะ ต้องส่งข้อความบอกน้องที่ออฟฟิศอะไรสักอย่าง ลืมไปเลยอะ ลืมไปจริงๆนะ กดปิดอันนี้ กดส่งนี้ให้น้องได้ไหมอ่ะ ไม่ทันแล้วแน่เลย ไม่ทันแล้ว ลืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยบอกเขาทีเดียว โทษทีครับ เหลืออะไร หนึ่งเซนกับหนึ่งรันที่ยังไม่ออก กล่องนี้ จาเรล คอนซาโบแมน ราเนลยัง โมโจ เกรแฮมซูเนส แล้วก็ กราเวนเบก ก็ยังไม่เจอลายเซ็นและรัน อีกหนึ่งใบอ่ะกองนี้ให้หมดเลยก็ได้ บาสติช ทับสิบนะสิ หนึ่ง ทับสิบ for บาสติช สีดำแกบสวยดีนะ ทำเล่นอ่ะเดี๋ยวแม็กให้ บาสติชทับสิบใครถือบาสติชทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวดูให้ว่าใครได้บาสติช หนึ่งทับสิบ first main นะ สวยงามเดี๋ยวดูให้ว่าใครได้บาสติชครับ หนึ่งทับสิบ ทำไมเป็นวันวันไปเลย บาเซติช หาไม่เจอ ไหนอ่ะ ไม่ใช่พี่หนำ เอนโดมาเน่เอ็นรัชเจอร์ลาดพออินส์คูมาส ดานินนูเนส อ่ะไปสินะ ฮาวิเอเลียทิสกีก็ไม่ใช่โจต้าซิมิก้ากาเลเกอร์บาเซติชอภิรม อภิรมวิทบาเซติชหนึ่งทับสิบยินดีด้วยครับ เท่ากับกล่องนี้เหลืออีกหนึ่งเซนเท่านั้นเองอะดิ ลันออกไปสามแล้วนี่ เฮ้ยไม่เป็นวันละวันนะ จอห์นบาร์นส์หลุยกาเซียกับโอเว่น is world's best อันนี้ยังเหลือหนึ่งกล่องทุกคนนี้เราเพิ่งกล่องแรกนะทับยี่สิบห้าเหรอ ทับยี่สิบห้าลายเซ็นนะดิปะ ควรจะเป็นทับยี่สิบห้าลายเซ็นทุกท่านคิดว่านะ ชุด บี คิงส์ยูโรเป็นเทรนด์ ทำให้เป็นลายเซ็นแบบวันวันไปเลย เนาะ มาริสลอรี่แล้วก็เบนโดก ไม่ต้องเป็นทับยี่สิบห้าลายเซ็น ขอแบบ ตัวเทพสักตัว พี่ซุปคิดว่า Finest X ที ที เอฟ by วันวันตีเป็น case hit ไหมครับ ไม่น่านะ เขาไม่น่าจะ cross over เป็นวันวันนั้นน่าจะเป็น extra hit มากกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น extra hit ถ้าให้เดานะ แขนมา แขนมา แขนผู้หญิงหรือแขนผู้ชาย โบแมน เจเดนแดนอยู่กับคูมาสอะ spot เดียวได้สองเซนเลยเหรอ เมื่อกี้ฉันบอกว่าใครได้นะ เจเดนแดนกับคูมาเนี่ยอยู่ spot เดียวกันนี่นะ เจเดนแดนกับคูมาส พีรพิษป่ะ พีรพิษได้เจเดนแดนยี่สิบสามทับยี่สิบห้า คือไม่ได้ไม่ไม่คิดว่าจะเป็น case hit นะ ไม่คิดว่าจะเป็น case hit นะครับคิดว่าอะไรเป็น extra hit ให้มากกว่าฮะ เพราะหนึ่งโดยปกติไอ้ เขาไม่มี case hit อยู่แล้วด้วย แล้วก็สอง เขาไม่น่าจะเอาอะไรที่เป็น cross over มาเป็นไอ้นี่ปะ ควรจะเป็น extra มากกว่าปะถ้าเอาจริง แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ spot เดียวได้สองเซนเลย คุ้มเลย พีรพิษได้ spot เดียวได้สองเซนเลย ยินดีด้วยครับ ก็ยังไม่มีวันวันเนาะ ว่าไหม ไม่สามารถเปิดวันวัน ลิเวอร์พูลทีมเซตได้ หรือกาเซีย ลักกี้กับราเนลยัง ใครรอดอนรัส คืนนี้สี่ทุ่มฮะ ประมาณลงจากเบรกนี่เดี๋ยวอัพโหลดอะไรเสร็จก่อนออกจากออฟฟิศเดี๋ยวจะโพสต์ พรีวิวให้ขอรับ เดี๋ยวจะโพสต์พรีวิวให้อ้าวแล้วแบงค์มาทำไมครับ
กินข้าวครับ
สุพรีมซูเนสครับ
หนึ่งหนึ่งมายังพี่
ยังเห็นมาเลย หลอกลวง อยู่ดีก็มีแบงค์โผล่มาทุกคน เอ้ยอันนี้เหลือ กล่องนี้ ยังไม่มีอะไรออกเลยเซนก็ยังไม่ออกปะรันก็ยังไม่ออกใช่ยังนี้ไม่ออกเลยกล่องนี้ ถูกต้องครับยังไม่มีอะไรออกนะกล่องเนี้ย เพราะที่ทั้งหมดเมื่อกี้มาจากกล่องเมื่อกี้ครับ สี่ทุ่มทุกคน จะพูดย้ำไปเรื่อยๆ โควิสโตโมโจหลุยกาเซีย Heroes of Istanbul ไม่มีอะไรเลยเหรอ ก็ยังไม่ อ๋อ นี่ไง ทับห้าสิบป่ะ ทับเจ็ดห้า เควินคีแกน Heroes of the twentieth Century ห้าหกสิบสี่ หกสิบสี่ทับเจ็ดสิบห้า หนึ่งล้านออกแล้ว เหลือสองล้านกับ สองเซน ถ้าว่ากล่องนี้เลยเซนยังไม่ออกเลย ใช่ แล้วก็ยังไม่ออกต่อไป ก็เป็น วัตารุ ใครที่เพิ่งเข้ามาจ้ะวันพุธน่าจะลิเวอร์พูลได้อีกสักสองเบรกครับ แล้วก็หมดแล้ว ควรจะได้สองเบรกเช็คสต็อกอีกทีหนึ่ง ไฟเนสจ้ะ ดอลลาร์จ้ะ ลิเวอร์พูลมิกเซอร์อย่างนี้ถ้าลิเวอร์พูลมิกเซอร์เต็มเร็วจัดอาจจะขึ้นไลฟ์เบรกอีกทีหนึ่งก่อนก็ได้นะ คีแกน อีกใบ เอ ซองที่เหลือจะมีฮิตทั้งหมดเลยเหรอ เราเหลือสามสี่หกเจ็ดซองเนี่ย ทำไมยังไม่เห็นมีลายเซ็นสักใบเลยอะ ทับห้าสิบ โมซาลา ใครคือโมซาลาไม่รู้เลย ต้องไปดู สิบทับยี่สิบห้าโมซาลา ทับห้าสิบโมซาลา ถ้าเหลืออีกหนึ่งลัน สองเซน Base แรก เซนแรกทับห้าสิบเป็น ค่ะ ฮาวิเอเลียต ทับห้าสิบ สี่สิบห้าทับห้าสิบคนที่ถือฮาวิเอเลียตคือ แฟนฉัน แฟนฉันวิทไลเซนฮาวิเอเลียต ทับห้าสิบ ที่ต้องกังวล กลัว เออไม่รู้จริงว่าโค้ดมันระบุนักเตะหรือเปล่าคือปัญหา ถ้าไม่ระบุก็ต้อง random เอาอะเอาจริง แต่ว่าเดาว่าใน checklist มันอาจจะบอกมั้งครับใน checklist เขาอาจจะบอกปะ checklist เขาน่าจะบอกไหมว่ามีใครอยู่บ้างหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้ random คนทั้งหมดอาจจะแค่ random ทีมที่มี spot พวกนั้น เหลืออีกหนึ่งเซนกับหนึ่ง run ในสี่ซองที่เหลือคุณรัก to you all ครับ Base autograph of ค่ะ Conor Bradley เดาได้เลย Conor Bradley อ้าว หมดจบเออวันนี้สองกล่องนี่ มีแต่ลายเซ็นเด็กอย่างเยอะ ยี่สิบกล่องที่เหลือยังมีของดีปะ
เพื่ออนาคต
เหลือ เหลืออีกหนึ่ง run ครับลุยดิอาส เดาว่าใน checklist น่าจะมีบอกว่า checklist ของไฟเนสอะ แล้วทำไมกล้องเอียงเนี่ยเมื่อไหร่ กล้องเอียง กล้องไม่ชัด อะไรวะวันนี้ มีปัญหาเห็นปะกล้องไม่ชัด ชัดแล้ว โจต้าแล้วก็ลุยดิอาสเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม ทับเจ็ดสิบห้า ครบแล้วดิฮิต เออวันนี้ สี่กล่องหงอยหมดเลย แปลว่าสองกล่องท้ายไอ้สี่กล่องท้ายจะเหลือของดีหรือเปล่า ปิดท้ายด้วยโคนเดตี้ จะมีเว้นช่วงแข่งยูโรอีกครับ ช่วงนี้ ขอบเขา Topps เขาลุยหนักก็เอา มา recap ให้ทุกท่าน เดี๋ยวจะ recap ให้เหมือนที่บอกนะครับ เอ่อ สี่ทุ่ม list break price preview เดี๋ยว หลังจาก ลงเบรกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ดอลลาร์สมัยถึงไฟเนตยังทำไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มี checklist Black and White ครับ Lucky ลอรี่โมโจเป็นราเนลยังกราเวนเบชเอนโดโควิสโตอ่าหนังสือพิมพ์นะ Supreme Sunes กับ Owen is World's Best สีขาวมีเบนโดก ซาโบสไลโจต้าหลุยดิอาสไอดอลมีเซอร์เคนนี่ ดาวกลิช คิงเคนนี่นี่เอง การ์ด run จ้ะ มา recap ให้ อันนี้ลงมาด้วย พอดีต้องอัปเดต การ์ด run เจ็ดห้าคู่เลยปะ โดก็เจ็ดห้าฮะ การ์ด run ครับ โรมันฮอคครับเก้าสิบเก้าโจไอลุยดิอาร์สเจ็ดสิบห้ากีแกนเจ็ดสิบห้าเบนโดกเจ็ดสิบห้าโมซาลาห้าสิบแล้วก็บาเซติช หนึ่งทับสิบ for การ์ดที่ run นะจ๊ะ ลายเซ็นจ้ะ คอนเนอร์แบรดลีย์ คูมาสนี่ไม่ run หมดเลยนะ เอเลียตทับห้าสิบแล้วก็ เจเดนแดนทับยี่สิบห้า ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า That was break แปดขอรับเปลี่ยนอันนี้ให้ด้วย เหมือนบอกทุกท่าน พุธเจอกันสามสี่เบรกแต่ อี พี แอล สู้อาจจะไลฟ์ไปก่อนก็ได้นะ มันมีน้องคนหนึ่งโอนมาแล้วด้วยอ่ะ แต่ยังไง อี พี แอล อันนี้ไงก็เต็มแล้วก็ทำอีกทีนึง แล้วก็ random แจก วี ซี หมื่นหนึ่งได้เลย หรือถ้าคนชนะจะเอาเป็น cash ก็ได้ แต่ว่าอาทิตย์หน้ามีสอง release ซุมีแมนเออเดี๋ยว list แมนซิตี้ซุมีแมนซิตี้ทีมเซ็ต เขายังไม่ส่งมาให้เดี๋ยวถึงไทยแล้ว เช่นกันรวมไปถึง